จุดต่อไปก็คือไฟป่าวูดลี่ครับ ซึ่งจะเป็นไฟป่าที่อยู่บริเวณสวนสาธารณะวูดลี่ ก็โชคดีที่จุดนี้ทาง หน่วยดับเพลิง ของ LA ก็สามารถดับไฟได้ จุดต่อไปเรียกว่าไฟป่าโอลิวัสนะครับ อยู่บริเวณเขตเวนทูราทางตะวันออกเฉียงเหนือของลอสแองเจลิสนะครับ จุดนี้ก็เกิดขึ้นเป็นจุดเล็กๆครับ ในช่วงแรกก็สามารถควบคุมเพลิงได้ จุดต่อไปก็คือไฟป่าลิเดีย อยู่บนภูเขาแอคตันนะครับ ทางตอนเหนือของลอสแองเจลิส สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ เป็น จุดเล็กๆ อีกอันนึงที่เป็นข่าวโด่งดังก็คือไฟป่าซันเซ็ตนะครับ ลุกไหม้มาตั้งแต่ต่อเนื่องจากวันที่ แปด มกรานะครับ ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าวันที่ เก้า นะครับ บริเวณพื้นที่ที่เรียกว่าฮอลลีวูดฮิลล์ แล้วก็จุดนี้แหละที่เป็น ประเด็นมากมาย มีการแชร์ภาพไปทั่วโลกโซเชียลเลยว่ามีบริเวณบ้านคนดังดาราฮอลลีวูดที่บ้านได้รับความเสียหายในบริเวณนี้นะครับ ฮอลลีวูดฮิลล์เนี่ยก็เป็นย่านที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ยังเป็นย่านที่สะท้อนในด้านประวัติศาสตร์ของเมือง ทำให้ไฟป่าตรงนี้เนี่ยมันก็ สร้างความเสียหายที่เป็นมูลค่าสูงนะครับ เพราะ